สิ้นแล้วยาเขียวเหลืองหรือว่าเจ้าตัวยาทรามาดอลล่าสุดครับทางสาธารณสุขเนี่ยเขาได้เปลี่ยนเจ้าตัวทรามาดอลเนี่ยจากยาอันตรายให้กลายเป็นยาควบคุมพิเศษเอาง่ายๆเมื่อก่อนเนี่ยซื้อได้โดยไม่ต้องมีใบสั่งแพทย์แต่ต่อจากนี้นะฮะตามประกาศมันจะต้องมีใบสั่งแพทย์ถึงจะมียาตัวนี้ได้ถามว่าทำไมเขาถึงต้องทำให้มันกลายเป็นยาควบคุมพิเศษเหตุผลครับมันมีกลุ่มวัยรุ่นเนี่ยที่หวังผลข้างเคียงของมันที่ส่งผลต่อจิตและประสาททำให้เกิดอาการมึนเมายูโฟเรียมีความสุขทำให้เขาหลุดออกจากปัจจุบันเขาเนี่ยจะเอาไปผสมแบบตามสูตรของเขาเลยไปผสมโค้กหรือว่าน้ำอัดลมอะไรว่าไปซึ่งจากอันนี้แหละมันทำให้เกิดความวุ่นวายในเยาวชนครับปกติยาตัวนี้มันใช้สำหรับรักษาอะไรเจ้าตัวยาทรามาดอลเป็นยากลุ่มโอปิออยด์จริงๆมันมีฤทธิ์ที่ช่วยบรรเทาอาการปวดได้ดีมากเลยนะยกตัวอย่างง่ายๆถ้าเราผ่าตัดเนี่ยแล้วก็กินพารา ถ้ามันเอาไม่อยู่ทรามาดอลเนี่ยคือตัวเลือกถัดไปที่แก้ปวดได้ดีมากๆเรียกได้เลยว่าเป็นความน่าเสียดายนะที่เราแบบว่าเสียยาแก้ปวดดีๆสำหรับคนที่แบบว่าเขามีปัญหาหรือว่าเขามีอาการปวดจริงๆเพื่อนๆพี่ๆเภสัชมีความคิดเห็นยังไงกับเรื่องนี้บ้างลองช่วยกันคอมเมนต์ได้นะครับ